รีวิวพูลวิลล่าใกล้หาดชะอำพักสวย
ที่
feel เมืองนอกหารกันแล้วตกคนละไม่ถึงหนึ่งใบเทาที่นี่ก็คืออยู่เย็นพูลวิลล่าชะอำค่ะจริงๆที่นี่เขาจะมีบ้านทั้งหมดหก
และ จริง
type เลยนะคะ แต่ type ที่แคทเลือกวันนี้นะคะ ก็คือซานโตรินีค่ะเรื่องสถานที่แคทว่าโอเคเลยนะคะ
ค่ะ
ที่พักสวยตรงปกค่ะ แล้วก็แบ่งเป็นสัดส่วนว่ายน้ำไม่เล็กเกินไปมาพร้อมสไลเดอร์นะคะ
สระ
เด็กๆชอบเลยที่นี่เขาจะมีห้องนอนทั้งหมด
ที่
สาม ห้องนะคะ จะมี สอง ห้องนอนเล็กนะคะ แล้วก็ หนึ่ง ห้องนอนใหญ่ห้องนอนเล็กแคทก็ว่าไม่เล็กนะคะ
ใหญ่
ที่เห็นอยู่นี่คือห้องนอนเล็กนะ ชุดเครื่องนอนผ้าเช็ดตัวนะคะ ห้องนอนคือสะอาดมากๆ เหมือนเราไปนอนโรงแรมเลยค่ะ ห้องนอน สาม ห้องนะคะ มีห้องน้ำในตัวทั้งหมดเลยนะห้องน้ำก็คือสะอาดสะอาดแล้วก็กว้างขวางดีด้วยค่ะ
ห้อง
แล้วก็ยังมีห้องคาราโอเกะนะคะ ที่มีโต๊ะพูลให้ด้วย แอบติอย่างหนึ่งนะคะ คือที่นี่เขามีอุปกรณ์ทำครัวให้น้อยไปหน่อยค่ะสายทำกับข้าวอย่างเราก็คือไม่ถูกใจสิ่งนี้
ค่ะ
ราคาของที่นี่จะเริ่มต้นที่ สี่ ใบเทานะคะที่แคทไปรอบนี้นะคะ
แต่
ทั้งหมดคือ สิบเอ็ดคนไปประมาณ
จ่าย
เจ็ด ใบเทาค่ะ อันนี้คือราคารวมเตียงเสริมแล้วนะ
แล้วก็ลืมบอกไปว่าที่นี่เขามี type สำหรับ pet friendly น้องหมาเข้าได้ด้วยนะคะ
กับอีกอย่างหนึ่งก็คือระมัดระวังในการเล่นห่วงยางนิดนึงนะคะ เพราะว่าน้องค่อนข้างบอบบางเลยอะร้อนนี้ใครหาพูลวิลล่าอยู่ต้องจัดแล้วนะ
หน้า